คันนี้นะครับเป็นรถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับที่ขับในเมืองก็ได้แล้วก็เวลาที่จะไปไหนก็แล้วแต่นะครับนั่งคันเดียวไม่ต้องขับรถสองคันสะดวกมากเลยราคาเนี่ยประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึง ห้าแสน บาทและผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นรถรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Feel no pain, yeah. I don't wanna stay down no more. Hit me with the pain and the stab as I grow. Turn up the mic gain as I grab what I know. I want the right fame just to pass you my flow. I wanna teach the masses like classes, just out of practice. So maybe you could pass this class called life. We live then we die, so we might as well try. Not only get by, before you're in the sky. I've been running long enough, think it's time now.
คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองคุณภาพดีนะครับอย่าลืมนะครับดูที่ วัน ทู Auto ได้นะไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Facebook TikTok YouTube นะที่สำคัญสุดก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม นะครับอันนี้เข้าไปดูแล้วนะบอกได้เลยว่ามีในส่วนของรุ่นรถราคารถและก็มีในส่วนของโปรแกรมการคำนวณค่างวดด้วยนะง่ายๆเลยนะครับเข้าไปดูที่นี่ได้เลยครับและวันนี้นะครับเราอยู่กับรถคันนี้เลยเรียกได้ว่าน่าใช้นะครับเพราะว่าเป็นรถยนต์ครอบครัวนะครับแล้วก็อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งที่สามารถขับในเมืองก็ได้ขับไปไหนก็ดีนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยรถรุ่นนี้คือ Honda Freed นะฮะ หนึ่งจุดห้า SE นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับสีออกแนวบรอนซ์เงินนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับสภาพด้านหน้านะฮะสวยสมบูรณ์นะแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักนะแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าสีครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครเมียมไม่มีรอยแบบว่าถลอกเลยนะไฟหน้านะครับเป็นแบบฮาโลเจนแต่ว่าไฟหน้าเนี่ยเขาไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยชำรุดนะครับใครที่กำลังมองหานะฮะรถที่แบบว่าสวยๆเอาไว้ใช้งานนะฮะคันนี้มาละเป็นสไตล์ครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็การันตีเลยนะตรงนี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์ด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องเครื่องครับท่านผู้ชมครับเปิดห้องเครื่องขึ้นมาดูเลยนี่ฝากระโปรงนะครับก็น็อตนะฮะนี่สีเดิมนะครับไม่มีการขันน็อตแล้วก็ตรงนี้นะครับตะเข็บต่างๆนะสภาพเดิมเครื่องยนต์ i-VTEC นะฮะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โลลิตรเวลาที่คุณเอาไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะไปไหนไปทานข้าวก็คันเดียวตอบโจทย์ไม่ต้องขับรถสองคันนะถ้าเกิดว่ามีสมาชิกในครอบครัวเยอะนะครับไม่เคยมีการชนหนักแน่นอนคันนี้การันตีได้เลยนะครับรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี warranty ให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการด้วยและด้านข้างนะครับนี่สภาพด้านข้างนะครับไม่มีริ้วรอยหลังคาก็เรียกได้ว่าไม่มีรอยบุ๋มรอยขี้นกนะครับแล้วก็ไม่มีรอยลักยิ้มด้านข้างกระจกติดฟิล์มติดกันสาดเรียบร้อยนะฮะในส่วนของมือจับประตูทั้งสี่บานเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าที่ผมชอบก็คือการขึ้นลงของรถคันนี้นะครับมันเป็นประตูบานสไลด์ทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เป็นประตูบานสไลด์แบบไฟฟ้าด้วยครับด้านท้ายของตัวรถนะฮะเราจะเห็นว่าเป็นกระจกบานใหญ่นะฮะเวลาที่เราดูแบบนี้นะครับสังเกตได้ง่ายๆเลยนะฮะตรงนี้เรียกได้ว่าเพดานสูงนะครับเวลานั่งข้างในตัวรถเนี่ยจะรู้สึกไม่อึดอัดนะครับไฟท้ายนะฮะสภาพสวยสมบูรณ์นะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้เปิดด้านท้ายขึ้นมาดูนะครับตรงนี้นะครับเป็นที่นั่งแบบสามแถวแต่ว่าที่นั่งแถวสามเนี่ยเขาสามารถพับแล้วก็เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ด้วยนะตรงนี้เป็นการเก็บแบบพับข้างนะครับไม่ต้องใช้กำลังเยอะเลยและขั้นตอนไม่ยุ่งยากด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งแล้วก็เป็นรถสไตล์แบบ เอ็ม พี วี Car นะคันนี้มาแล้ว Mini เอ็ม พี วี Car จากค่าย Honda นี่คือ Honda Freed ครับ คุณผู้ชมครับ ผมกำลังตรวจในส่วนของตัว Book Service อยู่นะฮะ นี่คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยนะนี่เจ้าของคนเดิมนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามี book warranty service ครบ แล้วก็รายละเอียดครบนะครับ ตรงนี้เลย มีในส่วนของการเข้าศูนย์เช็คทุกระยะเลยนะ ไม่มีพลาดเลยล่ะ ประวัติสวยๆเลยนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนสามารถตรวจสอบได้นะฮะ อันนี้เปิดแอร์ทดสอบเลยว่าเย็นฉ่ำไหม คือการทำงานของระบบไฟฟ้าของรถคันนี้เนี่ยปกติเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟเพดาน ระบบแอร์ รวมถึงในส่วนของการสตาร์ทรถต่างๆเนี่ยสมบูรณ์ perfect เลยนะครับ มีในส่วนของเกียร์ ซี วี ที ด้วยนะ เน้นการใช้งานที่นุ่มนวลแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ที่วางแก้วกาแฟตรงกลางมีมาให้คอนโซลเนี่ยเป็นเน้นสีดำแล้วก็เบาะภายในเป็นสีเบจนะครับ คันนี้ก็ราคาเนี่ยตอบโจทย์ในการใช้งานแน่นอน ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น และที่สำคัญคือสภาพครับ สภาพเนี่ยใช้งานได้พวงมาลัยไม่มีรอยด่างนะครับ ตรงนี้วิทยุนะฮะสามารถฟังพวก ซี ดี เอ็ม พี สาม นะฮะ ยู เอส บี port แล้วก็ Auxiliary ได้ รวมถึงเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะ เลขไมล์ของรถคันนี้เจ้าของคนเดิมนะครับ ขับอยู่ไม่เกินปีละประมาณสัก หมื่นสองพัน โลอ๋อก็ถือว่าใช้ไม่เยอะนะฮะ สภาพพร้อมใช้งานครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะ ใครที่ชื่นชอบรถสไตล์ครอบครัวนะครับ คันนี้ก็ราคาย่อมเยาแล้วก็น่าใช้ด้วยนะครับ สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับที่ ONE ทู ออโต้ เปิดทุกวันทำการเลยนะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะฮะ เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะฮะที่เป็นพ่อบ้านหรือแม่บ้านที่ต้องการใช้รถเอาไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนนะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ นี่คือ Honda Freed หนึ่งจุดห้า SE ปี สองพันสิบสาม แล้วก็สภาพสวยด้วยเจ้าของคนเดิมเนี่ยรักษารถดีมาก book service เนี่ยบอกได้เลยว่าเข้าศูนย์เช็คทุกระยะเลยนะ และมีการการันตีด้วยนะครับจาก ONE ทู ออโต้ นะว่าไม่มีการชนมาก่อนเลยนะครับ คันนี้สภาพสวยจริงๆนะ คันนี้นะครับใครที่ต้องการใช้งานครับบอกได้เลยว่าตอนป้ายแดงขายอยู่ประมาณเกือบ เก้าแสน นะ วันนี้ ONE ทู ออโต้ ขายราคาพิเศษประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึง ห้าแสน บาทเลยนะ และคันนี้นะครับใครต้องการที่จะจัดไฟแนนซ์และผ่อนเริ่มต้นเลยนะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ หากสนใจรถคันนี้นะครับสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า ครับ คุณผู้ชมรถของ ONE ทู ออโต้ ทุกคันนะฮะมีการตรวจสภาพอย่างดีจากกู Inspection หรือว่า วันทูคาเลยนะ แล้วก็มีใบรับรองทุกคัน ตรวจถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะฮะ ตรวจอะไรบ้างก็โครงสร้างรถยนต์ เครื่องเกียร์ รวมถึงช่วงล่าง และก็ระบบการทำงานไฟฟ้า และระบบความปลอดภัย และอื่นๆอีกมากมายเลยนะ อันนี้บอกได้เลยว่ามั่นใจสบายใจใช้รถของ ONE ทู ออโต้ มีการตรวจอย่างดีครับ สนใจข้อมูลรถคันไหนนะฮะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม ครับผม ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE ทู ออโต้ ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
One two auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค